ครับผมจะมาบอกขั้นตอน เอ่อการทำดอกเอ่อ การปักสามมิตินะครับ ผีเสื้อนะครับการปักสั้นยาวนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบลอยตัวนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับนอกเหนือจากสะดึงผ้าแล้วลวดลายแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ ลวดนะครับลวดนี่เป็นลวดดอกไม้ไหวนะครับเส้นเล็กนะครับ เล็กมากนะครับเบอร์สามสิบนะครับ ไปไปซื้อได้ตามร้านประดิษฐ์ดอกไม้ทั่วไปนะครับบอกเขาว่าได้เลย ลวดดอกไม้ไหวนะครับเบอร์สามสิบนะครับจากนั้นก็เข็มนะครับเข็มผมจะใช้เข็มเล็กนะครับเราใช้ได้ตั้งแต่เบอร์เบอร์เก้าเบอร์สิบนะครับ เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์แปดนะครับเราใช้ได้อยู่แต่ว่า มันจะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ได้กี่เส้นในการปักนะครับตอนนี้เราใช้เส้นเดียวนะครับผมใช้เส้นเดียวเพราะฉะนั้นผมจะใช้เข็มค่อนข้างเล็กนะครับน่าจะเป็นเบอร์สิบนะครับ ผมใช้เส้นเดียวแต่ว่า อันนี้ตอนนี้เรายังไม่ได้ปักนะครับเราจะมาขึ้นขดลวดตรงนี้ก่อนนะครับเป็นโครงสำหรับเพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาตัดนะครับแบบนี้นะครับอย่างปีกที่ผมทำไว้แล้วนะครับในนี้จะมีโครงของลวดอยู่ นะครับแต่ละปีกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สองปีกนี้เราก็จะลองดูนะครับว่าวิธีการวางขดลวดนี่จะทำยังไงนะครับ นี่อุปกรณ์ก็คือมีอย่างนี้นะครับแล้วก็มีกรรไกรอีกอันหนึ่งนะครับการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ผมจะสาธิตอย่างช้าๆนะครับเตรียมลวดนะครับเตรียมลวดเท่าที่ตัดลวดเล็กๆออกมานะครับให้มาใส่ได้พอดีกับตรงนี้นะครับแล้วก็เหลือเหลือเหลือไว้เหลือปลายไว้นะครับสำหรับที่เราจะมาประกอบเป็น เป็นเป็นตัวผีเสื้อนะครับ เราทำเป็นเส้นอย่างนี้ก่อนนะครับลองวาดดูก่อนนะครับเรามาเป็นขดนี่แหละเราลองวาดดูก่อนว่าว่ามันแค่ไหนเราค่อยตัดนะครับก็ใช้คีมตัดนะครับ ต่อไปก็เตรียมเตรียมได้นะครับเตรียมได้กับเข็ม นะครับวิธีการนะครับวิธีการที่เราจะเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มซ้ายเริ่มขวาก็ได้แต่ว่าการ การการเตรียมได้นะครับการเตรียมเข็มเตรียมได้เนี่ยครับเราจะไม่ขอดปมนะครับเราจะไม่ขอดปมเราจะใช้วิธี สอดเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับจะแทงเข็มก็ได้จากนั้นก็ให้ มันคล่อมลงไปนะครับให้ล็อกตรงนี้ไว้ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะล็อกไว้เรียบร้อยเราจะตัดทิ้งนะครับเมื่อเราจะเริ่มปักนะครับ โอเคนะครับลองดูใหม่ไหม นะครับผมให้ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะแทงเข็มลงไปก็ได้ นะครับเราจะใช้วิธีแทงเข็มก็ได้ แบบนี้ นะครับ หากได้อย่างนี้นะครับ พอพอเห็นนะครับ แบบนี้ นะครับจากนั้นเราก็แทงขึ้น แทงขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ขึ้นมาจากนั้นก็ครอบนะครับครอบด้ายตรงนี้ไว้ตรงที่เราตรงกลางนะครับ ครอบด้ายตรงนี้ไว้เพื่อล็อกนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มใหม่นะครับ แทงลงไปนะอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่า กล้องถ่ายผมค่อนข้างจะอยู่ใกล้มือนะครับ ลงไปแบบนี้ นะครับจะได้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ จากนั้น แทงขึ้น นะครับเห็นไหมครับจากนั้นก็ครอบ แบบนี้ ให้เขาเหลือไว้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง นะครับ โอเคนะครับในวิธีการ ล็อกครับ ใช้ ไอ้ขดลวดที่เราจะทำเป็นโครงนะครับวางไว้นะครับ เหลือส่วนปลายไว้นะครับเหลือส่วนปลายไว้นะครับจากนั้น เข็ม นะครับแทงเข็มขึ้น นะครับให้อยู่ ด้านนอกนะครับด้านนอกของลวดก่อนนะแล้วก็ดึงขึ้น นะครับขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็แทงลงแบบนี้ นะครับให้ให้ล็อกไว้นะครับ ตอนเริ่มต้นก็จะขลุกขลักนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้ล็อกไว้ นะครับ จะมัดก็ได้นะครับ เราจะใช้วิธีมัดก็ได้จะได้ล็อกแบบ นั่นนะครับจากนั้นก็ค่อยๆไล่ด้ายไปนะครับคือแทงเข็มไล่ๆไปแบบนี้ พร้อมกระดัด ขดลวดตามไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่ใช่ นี่เป็นหางด้าย นะครับเดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง ล็อกไปเรื่อยๆนะครับพร้อมกับดัด เอ่อดัดลวดนะครับ พร้อมกับดัดลวดไปตามลวดลายนะครับ แทงข้างนอกนะครับ แบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ล็อกไปเรื่อยๆนะครับล็อกชิดตรงนี้ไปเลย นะครับ เห็นไหมครับล็อกพร้อมกับดัด ขดลวดตามไปด้วยนะครับ ดัดลวดตามไปด้วย ระยะห่างก็แล้วแต่นะครับเอาให้มันแบบ ถ้ามันมันถี่ๆมันก็จะได้ละเอียดนะครับมันก็ดัดไปตาม ไปตามรอยลายเส้นนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับทำมาจนรอบเลยนะครับ ครับแบบนี้นะครับ ครับล็อกจนรอบเลยพร้อมๆกับดัดขดลวดนะครับไปตามลวดลายที่เราวาดไว้นะครับก็ค่อยดัดไปล็อกไปด้วยนะครับจนถึงเข็มสุดท้ายนะครับก็มัดข้างหลัง นะครับเป่าคร่าวๆนะครับก็กลับนะครับแล้วก็มามัดล็อกไว้ข้างหลัง นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันจะหลุดไม่หลุดนะฮะพอหลังจากที่เรา เอ่อเราเย็บสอยแล้วเนี่ย มันจะไม่หลุดนะครับเอ่อเย็บ เอ่อเย็บไป ปักสั้นยาวเรียบร้อยนะครับก็จะไม่หลุดนะครับจะแน่นนะครับแล้วก็ตัดออก นะครับ แบบนี้ นะครับล็อกไว้ไอ้ตัวนี้ยังไม่ต้องแกะนะครับเดี๋ยวเราปักสั้นยาวทับเขาก็จะหายไปเองนะครับ นี่คือวิธีการ เอ่อทำลวดก่อนที่จะเย็บนะครับ นะครับเราจะเริ่มปักแล้วนะครับปักเราจะเริ่มจากขอบก่อนนะครับขอบสีดำตรงนี้ก่อนขอบปีกก่อนเราจะล็อก ไอ้ตัวขดขดลวดตรงนี้เออลวดลวดตรงนี้ก่อนนะครับล็อกลวดด้วยสีดำนะครับด้วยด้ายสีดำนะครับเหตุผลที่ใช้ด้ายสีดำนะครับก็เพราะว่า ไอ้ปีกของผีเสื้อเนี่ยเป็นสีดำเห็นไหมครับเราก็จะใช้ด้ายดำ ถ้าเป็นสีอื่นเราก็ใช้สีของตัวนั้นนะครับอย่างกรณีที่เป็นสีแดงเราก็ใช้ด้ายแดงเป็นตัวล็อกนะครับจะได้ไม่เห็นเวลาเรา ปักนะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้คือผมจะเดินเส้นนะครับเดินเส้นของผีเสื้อตรงนี้ก่อนนะครับทั้งหมดนะครับรวมทั้งขอบตรงนี้ด้วย แต่เนื่องจากว่าตรงนี้คือเป็นลวดลายเขานะครับเป็นลวดลายตัวนี้เขาจะเป็นทึบดำ นะครับจะเป็นทึบดำแบบนี้เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มล็อกจากตรงนี้ให้เป็นลายเส้นก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับวิธีการ ในการที่ก็จะล็อกได้นะครับเอาใกล้ๆแถวนี้แหละนะครับไม่ต้องเอาไปไกลนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตัด อย่าลืมนะครับวิธีล็อกได้นะครับ เราจะไม่ขอดปมนะครับ เหตุผลที่เราไม่ขอดปมก็เนื่องจากว่า เวลาเราแทงเข็มลงไปเนี่ยมันไปเจอปมข้างล่างไงครับ นะครับจะทำให้มันเอ่อมันสะดุดนะครับ และปมก็จะติดปลายเข็มไปด้วยนะครับ แบบนี้ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดทิ้งนะครับถ้ายาวไปก็ตัดทิ้งบ้าง ได้เลยอ่านะครับจากนั้นนะครับเราจะเริ่มเดินจากตรงนี้นะครับเข็มแรกนะครับให้ สอดเข้าไปข้างนอกนะครับ ข้างนอกลวดนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่าจากนั้นก็ แทงเข็มเฉียงนะครับเพราะเราจะให้เป็นเส้นๆผมจะแทงเข็มเฉียงนิดนึง นะครับ ช่วงที่เราแทงเข็มนะครับเราเก็บได้อย่างนี้ไว้ก่อน เราจะล็อกเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับ มุงหลังคาไปด้วยนะครับแบบนี้ อยากจะมองยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดไอ้ตรงปีกนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นชัดๆกับตรงข้างบน นะครับจากนั้นเราก็แทง เข็มในจุดที่เรา เราแทงเข็มตอนแรกนะครับจากนั้นก็ดึงดึงได้นะครับให้มัดไว้แบบนี้มัดเฉียงๆไว้แบบนี้ นะครับ ต่อนะครับ อ่าเข็มแรกเราแทงจากข้างนอกนะครับเพื่อที่จะล็อกข้างในต่อไปเราจะเริ่มจากเข็มข้างในแล้วนะครับ เราจะล็อกจากข้างในแล้วนะครับ เราจะ เข็มที่สองนะครับอยู่หลังขดลวดนะอยู่หลังลวดนะครับจากนั้นก็ แทงขึ้นในระหว่าง แล้วก็ล็อกได้ เห็นไหมครับ ครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับจากนั้นก็แทงขึ้น ปัญหาในการปักก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับตรงนี้ ครับล็อกแบบนี้ไว้เลย ล็อกเดินเส้นไปก่อนนะครับเอามาถึงตรงให้รอบเลยนะครับ ครับเรากลับมาดูชัดๆอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยคือผมก็ล็อกไว้ตรงนี้ไว้นะครับตรงนี้จริงๆแล้วจะเป็นสีอื่นนะครับก็ไม่เป็นไรเราเดินห่างๆไว้ก่อนนะครับเดินห่างๆไปก่อนเดี๋ยวเราจะปักทึบตรงนี้อยู่แล้วแต่ต่อไปนะครับขอบส่วนนี้ก็จะเป็นสีดำแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราจะล็อกแบบละเอียดนะครับ เราจะล็อกแบบถี่ละเพราะว่าตรงนี้เราก็จะปักทึบไปด้วยนะครับเราก็เริ่มแทงเข็ม นะครับแทงจากข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เหลือได้ไว้เห็นไหมครับจากนั้นก็มาแทงข้างนอก นะครับแบบนี้ นะครับเราจะปักพร้อมกับปักสั้นยาวไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเทคนิคการปักสั้นยาวเดี๋ยว เราค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาตรงนี้ล็อกตรงนี้ไปก่อน นะครับ ผมใช้ได้เส้นเดียวนะครับ ผิดละผิดละนะครับผมต้องแทงจากข้างบนลงไปไม่ใช่ข้างล่าง นะครับ ครับเมื่อกี้ผิดพลาดนิดหนึ่งเราไปแทงเข็มจากข้างล่างไม่ใช่นะครับมันจะต้องอยู่ข้างบนตลอด นะครับเข็ม แบบนี้เหลือไว้นะครับ ผมก็ล็อกไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะล็อกไปเรื่อยๆนะครับล็อกด้วยเส้นสีดำไปเรื่อยๆเหตุผลในการล็อกก็คือล็อกลวดให้ติดกับผ้า นะครับล็อกลวดให้ติดกับผ้าด้วยการ เย็บคล้ายๆมุงหลังคาหรือ cutwork นะครับไปเรื่อยๆแต่เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้เขาจะเป็นสี ทึบสีดำเราก็จะปักสั้นยาวตามไปด้วยนะครับ ครับเราก็จะปักสั้นยาวตามไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับคือปักแบบนี้ตามไปด้วยเห็นไหมครับ ครับสั้นยาวตามไปด้วย เห็นไหมครับ แบบนี้นะพร้อมกับล็อกไปด้วยนะครับ ดูเส้นนะครับดูเส้นที่ผมขีดนะครับนี่คือฝีเข็ม ฝีเข็มที่เราจะปักนะครับเราจะให้มันตรงมาทางนี้นี่คือเป็น center เลย นะครับ นะครับนอกเหนือจากตรงนี้เราก็จะต้องดัด ให้เข้ามาด้วยนะครับเป็นแบบนี้ นะครับในส่วนที่เป็นทึบนะครับ นี่คือฝีเข็ม ส่วนอื่นก็เหมือนกันนะครับอย่างที่จะเราปักเนี่ยอย่างเสื้อพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะปักสั้นยาวเหมือนกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเขาก็จะตรงเข้ามาแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกัน ทุกส่วนก็จะตรงมาที่นี่หมดคือจุดจุดศูนย์กลางตรงนี้หมดนะครับ แบบนี้ อันนี้คือหมายถึงถ้าเป็นสีอื่นแล้วนะครับ นี่เราจะ สอนกันแบบไปไปไปแบบนี้ไปด้วยนะครับปักไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือทำตรงนี้ก่อน คือสีดำให้ทึบตรงนี้ก่อน เป็นส่วนเอาลายของตรงนี้ก่อนขอบตรงนี้ก่อนล็อก ล็อกลวดไว้นะครับประเอิญส่วนนี้มันมีทึบด้วยก็เลยเราก็จะปักสั้นยาวพร้อมกับคัตเวิร์กไปด้วย นะครับ ค่อยๆตามไปนะครับ โอเคนะครับจนรอบเลยผมจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าผมมีพื้นที่ในการจะ ถ่ายไปด้วยปักไปด้วยนิดเดียวนะครับ ครับแบบนี้นะครับ ที่เราจะปักเราจะปักทึบตรงส่วนที่ที่ผมบอกนะครับก็คือส่วนที่จะเป็นปักทึบสั้นยาว นะครับเห็นไหมครับ พอมองออกเนาะ นะครับเดี๋ยวตอนช่วงที่ปักสั้นยาวนี่ผมจะจะบอกวิธีการอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้หมดละนะครับได้หมดละวิธีการเก็บได้นะครับก็แทงลงไปนะครับในส่วน แทงไปข้างหลัง นะครับ แทงลงไปข้างหลังไม่ต้องมัดนะครับไม่ต้องมัดนะครับ แล้วก็กลับด้าน นะครับแบบนี้ นะครับจากนั้นก็ สอดเข้าไปที่เรา เย็บนี่แหละครับพันเข้าไปในที่เราเย็บเนี่ยที่เรา เราเราปักสั้นยาวตรงนี้นะครับข้างหลัง ซ่อนเข้าไปข้างหลังอย่างเงี้ยครับ แบบนี้นะครับเราก็ตัดได้ นะครับ ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเวลาเราปักทับลงไปนะครับ เอ่อมันก็จะแน่น นะครับ พอมองเห็นนะครับ ปักสั้นยาวเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็มาถมให้เต็มนะครับเดี๋ยวจะมีการเดินเส้นสีดำ เป็นตัวลวดลายเป็นเป็นตัวลวดลายไปก่อนแล้วถึงจะมาปักได้สีอีกรอบหนึ่งนะครับ